สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุขคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกครับมื้อนี้พามาเบิ่ง พานภูมิ กองข้าวหนูนะ ทางเป็นอาลาไปบุญ นี่ กำลังจัดการ ไปใส่กลับมาด้วยพี่น้อง ใส่ไม้เก่าแล้วครับ นี่ก็มีจิ ไม้เก่า บ่รู้สิมีหนูบ่ ใส่ไว้มั่วมาแวะมาเบิ่ง พานภูมิบอกว่าหนูออกแล้วสั้นวะ คึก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  นี่ครับไว้นั่นเดี๋ยวปืนยิงปลามายิงกับพานภูมิครับมื้อแลง เผื่อได้เห็นจากตัวสองตัวด้วยพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกัน โอ้เป็นทาง บ้านทางหนูวะพี่น้อง ไปเดี๋ยวลุ้นกันมื้อค่ำนะครับ ว่าสิเป็นแบบใด อาจจะถ่ายได้บทสวยงามเพราะว่ามันต้องระวังหนูมันจะแล่นหนีพี่น้องมันเจอไฟมันตื่น จัดไป โดนนะพี่น้อง โอ้โห อึ๊บอึ๊บ เห็นบ่ครับ เดี๋ยว ภาพบ่น่าดูปานใด เดี๋ยวเติมแสงก่อนพี่น้อง ติดกล้องไว้หน้าเอิกเด้อ ถ่ายก็บ่ได้ นี่ <laughs> เข้ากองข้าวครับ นั่งกูดจูดเลย ปืนยิงป่า <laughs> โอเคหนึ่งแต้มครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเนาะว่าได้ตัวไปได้ บ่ได้จักตัว อัปเดตผลงานพี่น้องก็ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ เทียบกับนิ้วก้อยโลดครับ ปัดเท้า ยิงฟุกถือเสือไหมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวถ่ายบ่ได้เด้อครับ แนวนี้ถ่ายยากครับเดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกจากรอบหนึ่งพี่น้อง ไป